สวัสดีครับพวกผมในรายการ Earthkung Channel วันนี้เมื่อกี้นี้ผมได้ลงคลิปไปคือคลิปแจกบัตรทูนะครับ ก็ผมจะมาบอกว่าผมจะแจกอีกเมื่อไหร่นะครับ ผมจะแจกถ้าผมมียอด sub 650 นะครับ ผมจะแจก 50 ทูแต่ถ้าผมมียอด sub 700 นะครับ ผมจะแจกผมจะแจกแท็กทุยผมจะแจก 100 ทูนะครับ650 ก็คือ 50 ถ้า 700 ก็คือ 100เห็นนะครับ ถ้ายอด sub 650 ผมจะแจก 50 ทูแต่ถ้ายอด sub 700 ผมจะแจก 100 ทูนะครับโอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ Earthkung Channel ด้วยนะครับ ขอให้คลิปนี้ยอดไลค์เยอะๆนะ แล้วก็ขอให้คนติดตามเยอะจนถึง 700 ผมจะได้แจกโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่ตังพร้อม